ตกมาสี่หนแล้ว
จริงอะ ค่ะวันนี้นะคะอยู่กับคุณลุงนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปโยงกะโหนดกันสัมภาษณ์หน่อยลุงอะไรเนี่ย
ลุงตา
เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ
โตโกแก
ลุงตาขึ้นต้นตาลกันค่ะนี่อันดับแรกนะต้องมีผ้าขาวม้าเชือกอันนี้คือผูกเอว
เชือก ชักกะโหนด
เราจะโยงกะโหนดกันนี่แหละใช้เชือกเนี่ยนะคะถึงเรียกว่าโยงนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันค่ะ นี่นะคะ อันดับแรกลุงตาก็ผูกเชือกที่เอว แล้วก็ปีนไม้พระองค์ ปีนไม้พระองค์ขึ้นไป ถ้าเกิดว่าไม่มีไม้พระองค์ก็ต้องใช้วิธีโอบขึ้นไปนะคะ นี่นะคะก็คืองวงตาลเป็นต้นตาลตัวผู้นะคะต้นตาลตัวผู้ก็คือที่จะ ขึ้นไปปาดตาลก็คือปาดที่งวงแบบนี้ค่ะเป็นทำเป็นน้ำตาลสดน้ำตาลโตนดน้ำตาลปึกน้ำตาลปี๊บนะคะลูกตาลต้นตาลที่อยู่ในทลายที่อ่อนๆแบบนี้นะคะเหมาะกับการนำไปทำเป็นแกงหัวตาลค่ะนี่เลยตอนนี้ลุงตาก็ถึงยอดแล้ว
ยามเดือนหก ฝนตกลองตาลไม่ได้ลูกโนดมีตั้งมากมายชอโนดขายได้ตั้งหลายอัดออกพรรษาทำบุญที่วัด แกงหัวโนดไป
ก็ทำการ มัด ทลายตาลนะคะ มัดให้แน่นหนา ก่อนที่จะชะ ยอดมันใช้มีดฉะ
รักษาไว้ต้นตาลตะโน
นี่ หนึ่งทลายได้แล้ว ทลายนั้นก็ กำลังโยงลงมา นี่นะคะ โยงลงมา เร็วปูดปาดก็จะมีคนรออยู่ข้างล่าง แล้วก็ เอาเชือกที่ผูกออก ลุงตาก็สาว ขึ้นไปใหม่ นี้ก็ทลายต่อไป
เดือนหก ฝนตกลองตาลไม่ได้ลูกโนดมีตั้งมากม ชะโนด
นี่โอ้สองทลายเลย
ทำบุญที่วัด
ถ้าเกิดว่าเราไม่เอาลูกตาลสดๆนี้ลงมานะคะ มันก็จะแก่คาต้น แก่จนสุก สุกแล้วมันก็จะหล่นลงมาเอง ก็ใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่ง มันก็จะกลายเป็น กะโหนดงอก ก็จะมีจาวตาลอยู่ข้างใน ส่วนลูกตาลที่มันแก่จัดนะคะ หรือว่าสุกแล้วนะคะ ก็สามารถนำลูกตาลสุกนั้นนะคะ มายียีนะคะ เนื้อลูกตาลสุกนั้นนะคะ ก็เป็นส่วนผสม ของขนมตาลค่ะ ที่มีขายอยู่ทั่วไป อร่อยด้วย ต้นนี้โอ้โหได้หลายทลายอยู่นะเนี่ย ลุงตาอายุเท่าไหร่อะลุง
65
65ลุงปีนต้นตาลมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ออกป.4แล้ว
ป.4 ก็สัก10 ขวบประมาณ12 ขวบก็เริ่ม
ออกป.4ก็
ปีนต้นตาลปีนเล่นแล้วตอนนั้นน่ะหรือว่า
ขึ้นปีน เล่นบางปีนโยงกันโนดแล้วก็มาช่วยพ่อแม่ขึ้นต้นตาล3-4
ปีนช่วยพ่อแม่แล้วเหรอ
หาบ
ลุงขึ้นไปปาตาลตั้งแต่ตอน10 กว่าเนี่ยนะ10 กว่าขวบ
12 13
โอ้
ขึ้นตกมา4 หนละ
จริงไง
ถึง
ตกต้นสูงไหม
ขนาดนี้ก็มี
ขนาดต้นนี้ใช่ไหม
โค้งอ่อนหักไป2 ซี่
โอ้โห ซี่โครงหักไป2 ซี่
6 ปีกว่าละ
โอ้โหเมื่อ6 ปีที่แล้วนะคะ
ตกต้นชิ้นไปแล้ว
มันชิ้นไปดิแล้ว65นี่อะไรมันแบบว่า
มันก็ยังอาชีพแล้วอ่ะ
นะ
ก็ทำเนี่ย
น้อยที่สุดของลุงตาคือขึ้นต้นตาลวันละประมาณ25 ต้นขั้นต่ำ
25 ต้นบางวันมากกว่า 30 ขึ้น
30 กว่าต้น ขึ้นตั้งแต่เช้าเลยปะ
ก็6 โมงเช้าแล้วก็5 โมงก็เลิก
6 โมงเช้า
แล้วก็ พอบ่าย2 โมง
อาชีพลุงตานะปีนต้นตาลมาตั้งแต่อายุ10 กว่าขวบตอนนี้65 50 กว่าปี
ขึ้นโล
ก็ยังขึ้นอยู่
วันหนึ่งก็จะบอกถึง
แมนไม้แมนเขาโจมตี ตะลุยข้ามเทือกเขาตะนาวศรีเข้าทางเพชรบุรีหวังจะเข้าที่อยุธยา เมื่อนายทัพพร้อมกับนายกองยกมือขึ้นธงเพ่งมองไปเบื้องหน้า สิ่งที่เห็นเต็มอยู่สองลูกตาทั่วทั้งพื้นพระสุธานั้นเต็มไปด้วยต้นตาล โอ้บ้านนี้เมืองนี้มีที่เด็ดนี่แหละคือเมืองเพชรที่พม่าเข็ดไปอีกนาน ทั้งปืนใหญ่ช้างม้าเม ล้าผ่านเพราะว่าติดต้นตาลจึงถอยทับกลับไป บุญคุณต้นเอ๋ยต้นตาลปกปักรัก
ลงมาจากต้นนะคะ
แล้วก็เอาออก
เราก็ มาสู่การ ฟันก่อนฟันออกมาเป็นลูกๆ
เขาเรียกอะไรนะ เรียกชะ
ชะ
ชะเอากับทลาย
แถวบ้านเราเรียกชะเนี่ยชะเสร็จแล้ว ชะกะโหนดนะคะนี่หลังจากชะเสร็จแล้ว แต่ว่าขั้นตอนที่บ้านเราเนี่ยนะมันจะเยอะกว่าที่อื่นนะของเราหลังจากชะเสร็จแล้วจากทลายกะโหนดเสร็จแล้ว
และ อยู่นู้นกันแหละ
เราก็มาสู่ขั้นตอนการพอมนะคะนี่พอมกะโหนด
ไม่เหมาะ
พอมเพื่อที่จะได้เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ยังไม่ได้เฉาะอีกนะ ต่อไปแช่น้ำก่อนเนาะ
อ่า
มีดจะต้องคมมากๆเลยนะคะ อันนี้เปลือกมันที่เราพอมเนี่ย สามารถเอาไปให้วัวกินได้
ไม่แมวกูทำดี
เนี่ยประโยชน์ของตาลมีมากมาย ต้นตาล ที่นี่นะคะคนเพชรแท้ๆเขาเรียกว่า
มีดเนาะ
กะโนด
มีดนุ่มเธอหรือข้องมันเนาะ
ภาษาบ้านลายเขาเรียกว่ากะโนดแหละ
มีด อะไรมีด
นี่นะคะอุตสาหกรรมในครัวเรือน ทำกันตั้งแต่ เกิดมาก็ทำแล้วแหละ <laughs> ถ้ามันมีหัวตรงนี้เยอะอ่ะเนี่ย
ขาวๆอ่ะ
มันอ่อน
ขาวๆอ่อน
ส่วนถ้าเนี้ยก็คือแก่มันเหลือน้อยแล้วเห็นไหมมันก็จะแก่
แล้วแม่ขอให้
เดี๋ยวเด็กหญิงอนุรักษ์นะคะจะพอไม่ดูนะคะ ไม่ได้ทำมา20 กว่าปี อันนี้นะคะเราต้องหาเขียงก่อน
ก็ไปหาต้นไม้สิหนูก็รู้จักมัน
ส่วนใหญ่ลูกนึงอ่ะมันจะมี3เต้า แต่บางลูกมันก็จะมี2 เต้า
เจ้ามันได้ไง
1เต้าก็มีเนาะ เราเรียกเป็นเต้าเนาะ
นี่ที่นี่
บางคนเขาเรียกเป็นหลอน ใช่ไหมเรียก หลอนตาล
อะไรเด็กเต่า
หลังจากพร้อมเสร็จแล้วนะคะเราต้องเอาไปแช่น้ำเพื่อให้มันเฉาะง่าย แช่น้ำข้ามคืนเนาะเดี๋ยวจะเฉาะขายพรุ่งนี้เช้า <laughs> สั่งออเดอร์ได้นะคะเดี๋ยวเฉาะให้ดูก็ได้นะ
ใจเหือดหาย พอได้แล้ว
เอานี่ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวโน่นนี่เขาอะ
นี่อันนี้เรียกว่าเฉาะ ขั้นตอนการเฉาะ
นี่เป็นลูก
นี่นะคะ
เป็นเต้าเลย
อันนี้เราเรียกว่าเต้านะคะ <laughs> เต้าตาล เนี่ย เฉาะไม่แตกนะ แต่ว่าบางทีเรางัดมันก็อาจจะแตกได้
ว่าอะไรนะว่าอะไรนะ
นี่
แบกว่าก็
ได้แล้วนะคะอันนี้อ่อนๆเลยอ่อนๆมากเลย
ไปคน
ถ้าไม่แช่น้ำบางครั้งโอกาสที่เฉาะแล้วมันจะแตก
นี่ ไม่ได้ที่ใช่ปะ
ค่อนข้างสูง
ใช่
พอแตกแล้วเราก็เอาไปขาย ยากและเพราะมันจะเสียง่าย คือน้ำที่อยู่ในเต้าอ่ะมันออกมา
เข้าใจไหม
แล้วมันก็จะทำให้บูด ข้ามคืนมันก็จะเน่า นี่นะคะ
เปรี้ยวบูดแล้วมันจะเปรี้ยวฮะเปรี้ยว่
ใช มันจะเปรี้ยว
อ่ะ
จากตาล
นี่เขาได้
ลูกตาลหวานๆก็จะกลายเป็นลูกตาลเปรี้ยว นี่มีความสามารถ เห็นไหมคะ น่ากินมากเลย อยากรู้วิธีกินเปล่า <laughs> วิธีกินแบบไม่ต้องปอกเปลือกอะปอกในปากอะ <laughs> วิธีกินแบบบ้านๆนะคะ ก็กัดไปเลยนะ แล้วก็ลิ้นดุนเปลือกมันออกมา <laughs> อันนี้เป็นวิธีหนึ่งนะในการกินนะ ก็คือปอกเปลือกในปาก แต่ปกติเรากินกันแบบนี้ <laughs> เขาเรียกอะไรนะเนี่ย
สู้สู้สู้
สูดสูด <laughs> นี่ไงเด็กหญิงอนุรักษ์นะคะ
แล้วนี่โป้งแชะแล้วสู้
ย้อนวัยกลับมาสู่วัยเด็ก <laughs> ก็จะประมาณอย่างนี้เลย เราจะมาสูดกะโหนดกันนะ <laughs> ภาพลักษณ์ไม่มีแล้ว
อร่อยมาก
หวานฉ่ำเย็นชื่นใจ กิโลละ60 บาทค่ะ ส่งถึงที่
แล้ว
<laughs> สั่งออเดอร์ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วจะติดต่อกลับไปค่ะ
เฮ้ยสิ
<laughs> เนี่ยหัวตาลเนี่ยเขาก็จะซอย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 สับๆเนี่ย หัวมันเนี่ยเอาไปแกงหัวตาล กับหมูย่างเนื้อย่างอร่อยมากเลยใส่กะทิ
เป็นต้นไร
ใช่
นูน
น้ำตาลสด ขวดละ50 บาท สั่งได้
เออเดิน
น้ำตาลปึกกิโลละ150 บาท น้ำตาลปึกก็คือน้ำตาลปี๊บ ที่บ้านเรียกน้ำตาลปึก ที่บ้านลาดนี่มี ท่องเที่ยวชุมชน วิถีชีวิต คนบ้านลาดนะคะ มีโปรแกรมทัวร์มานะคะ
ช่องอาหมวยพาเที่ยวขอเวลาเดี๋ยวเดียวกดถูกใจหรือกดไลค์แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตาม กดกระดิ่งไว้นะคะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะแจ้งเตือนนะคะ